ครับสามสี่สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
TenToTwelve ครับผม วันนี้ก็
วันนี้
วันนี้เรามา
ทำอะไรครับ
มางานอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่สิมันเป็นมันเป็น
เป็นการถ่าย
เป็นงานของเราเองเป็นงานของเราเอง
อ่า
ชื่อว่าจะเป็นจะตาย Festival นะครับ
อ่า
ครับ ครับอ๋ออ๋อได้ใช่ไหมครับได้ครับโอเคครับ ได้ครับ ก็วันนี้เราก็มาขออีกทีนะครับ ก็คือวันนี้เราก็มาเล่นคอนเสิร์ตในจะเป็นจะตาย Festival
จะเป็นจะตาย Festival ก็คือชื่อเพลงของเราเนี่ย
ครับผม ใช่ชื่อเพลงซิงเกิลใหม่ของพวกเราครับ เป็นการพาแฟนเพลงของพวกเราทุกคนมาฟังเพลงซิงเกิลใหม่ครั้งแรก
อืม
ซึ่งอันนั้นก็ไม่ได้มีความพิเศษกว่านั้นก็คือ เราเอา art สามอย่างมารวมกันครับ ก็คือ Visualizer ดนตรีแล้วก็การเต้นรำนะฮะ
อืม
ก็เอามารวมกันทั้งสามอย่างมันเพื่อจะทำให้รู้สึกว่าเราอยาก treat มันเป็นแบบ art อย่างหนึ่งนะฮะครับ
ครับ
ทำไมถึงเลือกทำ เอ็ม วี กับว่าเป็น feel คอนเสิร์ตเลย
อ๋อจริงๆแล้วมิวสิกวิดีโอมันมันมีหลาย part ครับเหมือนกับว่าคอนเสิร์ตมันเป็นแค่ part เดียวของมิวสิกวิดีโอตัวใหม่นะฮะเหมือนกับว่า part ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเป็นคล้ายๆว่าเป็น document document เกี่ยวกับศิลปินที่มาที่มาร่วมมือกันจับมือกันทำทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะฮะไม่ว่าจะเป็นอของ ten to twelve ก็คือดนตรีของของน้องเค้กก็คือการเต้นรำ
ก็เป็น เป็นเรา
แล้วก็ของ I Dropper Feel ก็คือ
ภาพแสง visual
ทำ visual ใช่ครับ ครับ
แล้ว เอ็ม วี เพลงนี้มันเป็นยังไงเนื้อหามันจะมีแค่คอนเสิร์ตเลยหรือว่ามีซีเส้นเรื่องด้วยหรือ
อ๋อ ก็อ่ามิวสิกวิดีโอตัวนี้ครับ เหมือน part แรก ๆ ที่เราคิดไว้นะครับ ก็น่าจะเป็นเกี่ยว document เกี่ยวกับเบื้องหลังของโปรเจกต์นี้ ซึ่งเป็นการร่วมมือระหว่างสามฝ่ายก็คือ คือผมรู้สึกว่า เหมือน ten to twelve เรารู้สึกว่า เราอยากให้เพลงของเราอ่ะ เราชอบเพลงใหม่ของพวกเรามาก เราอยากให้เพลงใหม่มันเป็นมากกว่ามิวสิกวิดีโอตัวหนึ่งเราเลยอยากทำให้มันให้มันวงเล็ก ๆ อย่างเราอ่ะ <laughs> ก็แบบ ก็ดื้อรั้นที่อยากจะทำให้มันแบบไปไกลกว่ามิวสิกวิดีโอทุกตัวที่เราเคยทำมาฮะ เราก็เลยอยากจะเอา art สามอย่างมารวมกันอยู่ในเพลงเดียว มันเลยคิดขึ้นว่าให้มันเป็นโปรเจกต์ไปเลยครับ คือเป็นโปรเจกต์จะเป็นจะตาย Fest เนี่ยแหละครับ ก็คือเป็นการเอารวมเอา art สามอย่างมารวมกันก็คือ ก็คือดนตรีก็คือ ten to twelve visual คือ I Dropper Feel แล้วก็
การเต้น
การเต้นนี่คือน้องน้องเค้กนะฮะ ซึ่งรวมกันก็สนุกมาก เหมือนกับว่าทุกอย่างมันก็ถูกลิงก์กันหมดทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว art เนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้แบบยากขนาดนั้นนะในการเอามารวมกันเลยครับ
คือเหมือนคือเหมือนที่แรกเราก็จะอ่าถ่ายแค่ เอ็ม วี นะครับแต่ว่า พอช็อตที่เราคิดมามันมีเหมือนเป็นคอนเสิร์ตก็เลยแบบ
อืมก็เลยไปไปมาๆก็เลยจาก การถ่ายมิวสิกวิดีโอธรรมดาที่รวม art สามอย่างก็เลยกลาย
อ่า
ลามปามกลายเป็นจะเป็นจะตาย
ไหนไหน
Festival ครับ
ไหนๆก็ทำไปแล้วอืม
ก็เลยแบบ ไหนๆทำไปแล้วก็แบบเฮ้ย
มันมัน
น่าจะชวนคนมาดูด้วยจริงๆแล้วกันเออ
เออดีจริงๆด้วยแล้วก็พอมันเป็น festival แล้วก็คือเราเอาวงเพื่อนๆเราอะมาเล่นด้วย
ใช่ เพื่อนๆเราแบบศิลปินที่เราชื่นชอบก็จะมีทั้งสตูดิโอแล้วก็จะมีทั้ง Jim and Swim นะฮะคือเป็นวงที่เราเราชอบกันมากทั้งคู่อะไรเงี้ยก็เป็นเกียรติมากครับ มันเกิดขึ้นจากการมีอยากมีมิวสิกวิดีโอครับแต่ว่า คอนเสิร์ตมันก็ดำรงอยู่ด้วยตัวของคอนเสิร์ตมันเองไปแล้วครับคือเหมือนกับเรียกว่าเป็นโหมดโหมดลามปามอะครับคือเหมือนกับว่าอยากมีคนมาดูจังเลยแล้วก็เอ๊ะ แฟนๆคงอยากดูนะ แล้วก็ก็เลยเอ้ยทำคอนเสิร์ตไปเลยแล้วเล่นคนเดียวมันก็คงคงน้อยเนาะก็เลยชวนเพื่อนๆมาเล่นอะไรเงี้ยครับก็เลย ใช่ครับตอนนี้จนมากครับ ก็ใครเจอก็ซื้อข้าวกล่องมาให้กินด้วยครับตอนนี้
อย่างนี้มันแบบว่าจะสามารถแบบว่า
จน
sync กับเนื้อหาหรือว่าเรื่องราวของ เพลงได้ยังไงครับพี่ครับ
อ๋อแน่นอนครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราคิดมาจากทีมธีมของคำว่าจะเป็นจะตายครับจะเป็นจะตายมันพูดเนื้อหาเพลงมันพูดเกี่ยวกับเรื่องความคลั่งของวัยรุ่นครับความคลั่งของวัยรุ่นซึ่งเหมือนกับว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมัน มันถูกมันถูกต้องหรือเปล่าในการที่เราทำตามแบบทำตามสิ่งที่เรารู้สึกทำตามสิ่งที่เรา
อืม
ทำตามหัวใจของพวกเรานะ แต่ว่าจะเป็นจะตายเราก็ต้องลองมาสักหน่อยทุกอย่างในโปรเจกต์นี้มันก็แบบ ก็จะเป็นจะตายหมดนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยวงเล็กๆอย่างเรามันจะมีคนมาดูคอนเสิร์ตเราแบบเกินห้าสิบคนหรือเปล่าเราเราไม่รู้เลยอ่ะแต่ว่าเออสุดท้ายแล้วเขาก็มาดูเราก็ดีครับ
ยิ่งใหญ่มาก เป็นโปรเจกต์ที่เอามาพ่วงกับ เอ็ม วี และตัวอื่นหรือเปล่า
ไม่ครับตัวนี้ตัวเดียวครับ ครับ
สร้างเพื่อ เอ็ม วี เลย
อ่าคิดว่า โปรเจกต์นี้ถูกสร้างขึ้นใช่ครับเพื่อเพื่อตอนแรกเพื่อการถ่ายทำ เอ็ม วี ของเพลงเพลงจะเป็นจะตายแต่ว่าหลังๆหลังๆมาครับก็พอมันเป็นอีเวนต์ยิ่งใหญ่มันก็เหมือนเป็นคอนเสิร์ต ไม่ใช่คอนเสิร์ตใหญ่ครับคอนเสิร์ตเล็กของพวกเราที่เราอยากจะทำให้มันแบบ มันดีที่สุดนะครับอยากจะให้คนทุกคนที่มาแบบ อินที่สุดแล้วก็กลับไปบ้านแล้วก็มีความสุขอะครับครับ ดีมากเลยครับน้ำตาจะไหลใช่ครับ
เกินคาด มากคือด้วยด้วยเวลาที่โปรโมทเรามีค่อนข้างมันกระชั้นชิด
อืม
ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเราปล่อยไปไม่ถึงสองอาทิตย์ทุกคนตอบรับมามันโอเคมาก
ครับแล้วก็จริงๆแล้วคน คนที่มาดูก็ ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ TenToTwelve กันเกือบทั้งหมดเลยเนาะ
อ่า
แล้วก็
ใหญ่ด้วยไหมคะ
อ๋อถ้าถ้าเพลงถ้าเพลงมันดังนะครับ ถ้าถ้าเพลงมันถ้าเพลงมันดังก็ต้องรออีกสักพักใหญ่ๆแหละ <laughs> เหมือนเหมือนพูดว่าถ้าเพลงมันดังจะมียังครับคิดว่ายังครับ คิดว่าวงเรา จะค่อยๆโตครับหวังว่าครับ
อย่างสมมติว่าเป็นงานกับก็เหมือน fan meeting อย่างเงี้ย
ครับ
อยากคิดที่จะจัดเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ไปเลยไหม
ชี้ให้
งานนี้แล้ว
โทษครับอะไรนะครับ
คือหมายถึงว่าจัดแบบเหมือนกับเป็น fan meeting หรือแบบแบบอย่างเงี้ยอยากจะคิดที่จะ
ครับ
ขยับไปเหมือนเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลยไหม
ยังไม่ได้คิดเลยครับจริงๆแล้วแค่ แค่นี้มันก็มันก็เกินคาดพวกเรามาเยอะมากแล้วครับ ก็เราค่อยเป็นค่อยไปกันดีกว่าเนาะ
แต่จะเชื่อว่ามันก็อืมมันก็คงมีมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สำหรับคอนเสิร์ต
ครับ
แต่ว่าก็คงต้องดูไปตามวาระ ว่ากัน
ถ้าถ้าทุกคนโอเคกับมันมากอาจจะมีจะเป็นจะตายเฟสสองก็ได้
อ่า อ่าอาจจะมีปีหน้าอะไรอย่างงี้พยายามทำเลี้ยงไปเรื่อยให้มันเป็น festival จริง
อ่า พรุ่ง อาทิตย์หน้าเลยไหม นั่นแหละครับ
อย่างน้อยก็แบบถือเป็นเป็นจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่เราแบบไม่เคยลอง
ๆอืม
อ่า
ได้ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย หวังว่าจะมีต่อไปก็
ครับ
อืม
กลับมาที่เพลงก่อนค่ะเนื้อหาของจะเป็นจะตายเนี่ย เรื่องคืออะไร
เพลงเนื้อเพลงนี้เหรอครับ อ๋อเพลงจะเป็นจะตายมันพูดเรื่องความความคลั่งของวัยรุ่นนะครับเหมือนวัยรุ่นมันเป็นวัยที่ <coughs> มันเป็นวัยที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลใช้สัญชาตญาณนำอะไรเงี้ยแต่ว่า คือ คือเพลงก็ เราไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งเหล่านี้ที่นำพาพวกเรา จนมาถึงวันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกหรือเปล่า เราไม่รู้ครับแต่ว่า เราก็แค่อยากทำมันให้ดีที่สุดนะครับจะเป็นจะตายก็ทำมันไปเรื่อยๆครับครับ
คือการส่งบอกว่าทำไปเถอะตามสัญชาตญาณอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับเหมือนกับว่าเราเราคิดว่าสำหรับพวกเรานะครับ เรารู้สึกว่าการทำสัญชาตญาณมันก็ไม่ได้แบบแปลว่าถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่ามันก็ยังดีกว่า ดีกว่าไม่ได้ลองทำดูสักครั้งอะไรเงี้ยครับ
เพลงนี้เกิดขึ้นกับสัญชาตญาณด้วยป่ะคะ
ครับสัญชาตญาณดิบเลยครับ <laughs> ครับ
อ่ะไหนๆก็เราตามขนาดนี้แล้วว่าเมื่อไหร่จะได้ดูเนี่ย
ครับ อ่าประมาณ วันที่สิบแปดครับ
สิบแปด
สิบแปด
มันมีถึงวันที่แปดแล้วใช่ไหมคะใกล้เสร็จแล้ว
ใช่ครับ สิบสิบแปดเดือนมีนาครับปล่อยเพลงครับ
ปล่อยเพลงหรือปล่อย เอ็ม วี คะ
ทั้งสองอย่างพร้อมกันครับ ครับ
ท้ายฝาก Socialcam นิดนึงว่าแบบเออจะสามารถติดตามอะไรยังไงได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
อ๋อ
หรือว่าดาวน์ลงดาวน์โหลดอะไรอย่างงี้
ได้ครับ
อืม
ครับก็ติดตาม TentoTwelve ได้ที่ facebook dot com นะครับ slash ten to twelve เป็นตัวภาษาอังกฤษหมดนะครับ
ครับ
แล้วก็ Instagram ten to twelve นะครับในนั้นก็จะมี สมาชิกแต่ละคนนะครับก็ไปตาม follow กันได้ครับผม see you ขอบคุณมากครับ